อาม่าทำไมลือโชคดีจังวะ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel สำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Lucky อาม่าการดูดวงอยู่คู่กับคนทั่วโลกมานานแล้ว และจะเป็นยังไงถ้าหากวันหนึ่งคุณใช้บริการหมอดูประจำตัว แล้วหมอบอกว่าคุณกำลังจะได้โชคก้อนใหญ่ และเรื่องราวของอาม่าคนนี้จะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะเห็นหญิงชราชาวจีนคนหนึ่งซึ่งผมจะขอเรียกเธอว่าอาม่า อาม่านั่งสูบบุหรี่สบายใจในขณะที่หมอดูประจำตัวกำลังเช็คดวงให้ จากนั้นหมอดูก็ทำนายว่าเธอกำลังจะเจอวันที่โชคดีสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นวันอภิมหา super lucky day ในชีวิตจะหาวันแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆ อาม่าเองก็ย้ำว่าแน่ใจใช่ไหมว่ามันเป็นเรื่องดี หมอดูก็บอกว่าใช่แน่นอนไม่ต้องมีธงก็ฟันได้ อาม่าก็เลยถามต่อว่าบอกมาเลยซิว่าวันนั้นมันวันที่เท่าไหร่ หมอดูก็เลยบอกว่าวันนั้นมันคือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา จากนั้นหนังก็ตัดมาให้เห็นการใช้ชีวิตของอาม่า เป็นคนแก่วัยเกษียณซึ่งเงินทองก็ไม่ได้มีเยอะอะไร เธอใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์เก่าๆโทรมๆทำกิจกรรมเดิมๆใช้ชีวิตเป็น routine แล้วฉากก็ตัดมาที่งานวันเกิดของเธอ ซึ่งอาม่าก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมทั้งลูกๆหลานๆ แต่อาม่าก็ดูกูไม่ค่อยอยากจะเป่าเค้กสักเท่าไหร่ หลังจากกินเค้กเสร็จลูกชายของเธอก็มาชวนอาม่าให้ไปอยู่ด้วย บอกว่าแม่จะแยกมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่คนเดียวทำไมเปลืองตังค์ อาม่าก็บอกกูชอบอยู่คนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหาตังค์จ่ายเอง และแล้วฉากก็ตัดมาถึงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา วันที่หมอดูบอกว่าเป็นวันมหา super lucky day แม้อาม่าจะดูเหมือนไม่ค่อยเชื่อหมอดูมากนัก แต่วันนี้เธอตัดสินใจไปที่ธนาคาร เพื่อขอถอนเงินเก็บทั้งหมดที่มีในชีวิต และเรื่องราวความโชคดีของเธอก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่ เธอเป็นลูกค้าคนที่ แปดสิบแปด ในวันครบรอบ สิบ ปีธนาคารแห่งนี้ เธอจึงโชคดีได้ข้าวสารมาหลายกระสอบ อาม่าก็งงว่ากูจะเอากลับยังไงวะเนี่ย เมื่ออาม่าถอนเงินเสร็จก็ตรงไปที่รถทัวร์ รถทัวร์คันนี้จะพาเธอไปเล่นที่บ่อนคาสิโน ซึ่งเธอหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิต เมื่อมาถึงบ่อนอาม่าก็ไม่รอช้า เดินดุมๆแหวกวงล้อมเข้าไปเล่นที่โต๊ะทันที โต๊ะแรกที่อาม่าเลือกนั่นก็คือโต๊ะรูเล็ต ความใจถึงของแกนั่นก็คือแกเล่นแทงเลข เลขอะไรดีอาม่าคิดเลขแปดสิว่านำโชค ซึ่งอาม่าแทงไปปรากฏว่าแม่งออกเลขแปดจริงๆ อาม่าไม่รอช้าบอกว่ากูขอแทงเลขแปดอีกสักตา แล้วลูกบอลก็ไปตกอยู่ในเลขแปดอีกตามเคย เอาละเว้ยคนดวงเฮงอะไรมาหยุดไม่อยู่จริงๆ คราวนี้อาม่าเริ่มได้ใจแกก็จัดหนักจัดเต็ม ใส่หมดแม็กและแน่นอนก็ต้องเลือกเลขแปดอีกตามเคย ซึ่งผลปรากฏว่าก็ออกมาเป๊ะเลขแปดอีกตามเคย อาม่าก็รับเงินไปก้อนโต สิ่งที่หมอดูทักตอนแรกเหมือนจะไม่เชื่อแต่ตอนนี้นั้นเชื่อสนิทใจ ต่อมาอาม่าก็จัดเต็มเล่นแม่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ไฮโลไพ่ปูปลาจนมาถึงบัคคาร่าอาม่าก็ใส่เต็ม อาม่าก็ยังคงมั่นใจว่ายังไงกูก็ต้องชนะ เพราะมาถึงตอนนี้อาม่าก็แทงได้มาตลอด จนเริ่มดึกอาม่าก็กะว่าตานี้จะเป็นตาสุดท้าย แกก็เลยจัดการเทซะหมดหน้าตักกะรวยไม่รู้เรื่อง ดวงมาดีขนาดนี้แล้วจะรออะไรกันอีกล่ะ แต่พอเจ้ามือเปิดไพ่ออกมาแกก็ต้องร้องฮานากา โดนแดกสิครับอาม่าถึงกับช็อกฟันปลอมจะร่วง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินคอตกกลับบ้านตามระเบียบ อาม่าเซ็งสุดๆเพราะอุตส่าห์กำเงินก้อนโตมาตั้งแต่เช้า แต่ดันมาตายตอนจบเอาซะได้นี่ แกนั่งอยู่บนรถบัสรอที่จะกลับบ้าน ตอนนั้นจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งขอมานั่งข้างๆ จากนั้นพอรถออกไปสักพักผู้ชายคนนั้นก็เอนไหล่มาซบอาม่าอยู่หลายรอบ อาม่าก็หงุดหงิดไหนเสียไพ่และยังมาโดนซบอีก แต่อาม่าก็รู้สึกแปลกๆก็เลยไปเช็คลมหายใจของชายคนนั้นดู อ้าวชิบหายแล้วปรากฏว่าชายคนนั้นไม่หายใจ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่รถขับไปสะดุดอะไรบางอย่างทำให้กระเป๋าของชายคนนั้นร่วงลงมาและปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋านั้นก็คือเงิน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 เยอะชิบหายมากมายหลายปึกอาม่าคิดในใจเอาวะเป็นไงเป็นกันไหนๆก็เสียไพ่ไปจนหมดตูดแล้วนี่หว่าอาม่าไม่รอช้าหยิบกระเป๋าของชายคนดังกล่าวลงรถไปด้วยซึ่งตอนที่นั่งอยู่ข้างๆกันอาม่าแกก็สังเกตว่าที่คอของชายที่ตายอยู่ข้างๆนั้นมีรอยสักรูปงูเห่าจากนั้นเมื่ออาม่ากลับมาถึงที่ห้องแกค้นกระเป๋าดูก็ปรากฏว่ามีเงินอยู่ข้างในมากมายหลายปึกแล้วด้านล่างสุดของกระเป๋านั้นก็คือหนังสือโป๊แกก็เลยจัดการวาดรูปสามีที่ตายไปพร้อมกับส่งหนังสือโป๊ให้ไปสวรรค์เออดีเนาะฉากตัดมาวันถัดไปพอมีเงินก็บันเทิงสิครับอาม่าช้อปปิ้งเอามันอยากได้อะไรหยิบโลดแล้วแกก็เดินกลับมาที่อพาร์ตเมนต์แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปในห้องก็พบกับชายแปลกหน้าสองคนผมขอเรียกว่าไอพี่โล้นกับไอพี่โหดทั้งสองคนเข้ามาในห้องพร้อมทวงถามเรื่องเงินแน่นอนล่ะใครจะไปบอกอาม่าก็บอกอัวไม่รู้เรื่องบอสเลียวกากีนังเกี่ยวอะไรหลังจากที่พวกนั้นกลับไปเธอก็ตัดสินใจจ้างบอดี้การ์ดส่วนตัวเพื่อให้เขาคอยมาอารักขาความปลอดภัยและได้ไปลงเอยกับแก๊งใต้ดินที่ส่งคนมาดูแลซึ่งผมขอเรียกแกว่าพี่เบิมพี่เบิมจะคอยอยู่กับอาม่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นแต่เห็นตัวโตแบบนี้พี่แกก็ใจดีแดกมังสวิรัติซะด้วยวันต่อมาอาม่าก็ไปทำผมที่ร้านเสริมสวยจังหวะนั้นพี่เบิ้มแกหิวออกไปหาอะไรแดกพออันธพาลสองคนสบโอกาสก็เข้ามาในร้านเพื่อทวงถามอาม่าเรื่องเงินที่หายไปแต่พอพี่เบิ้มกลับมาก็จัดการไอ้สองคนนี้จนมันหนีไปเมื่อกลับมาถึงที่บ้านพี่อ้วนก็เริ่มสงสัยถามอาม่าเรื่องเงินแต่อาม่าก็ปฏิเสธเสียงแข็งบอกว่าไม่มีอ้วนไม่รู้เรื่องแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยต่อมาขณะที่พี่เบิ้มกับอาม่ากำลังดูซีรีส์กันเพลินๆตอนนั้นอาม่าก็ขอตัวไปอาบน้ำส่วนฝั่งพี่เบิ้มก็มีโทรศัพท์เข้ามาก็ลุกออกไปคุยข้างนอกตอนนั้นปรากฏว่าสองตัวแสบก็เข้ามาจัดการพี่เบิ้มจากด้านหลังและเข้ามาในห้องอาม่าเพื่อหวังจะเอาเงินคืนอาม่าเองก็ออกมาสู้นะครับแต่มีจังหวะหนึ่งเกือบโดนพี่หัวโล้นจัดการแต่ก็โชคดีได้พี่เบิ้มมาช่วยไว้ได้ทันแต่ที่ซวยกว่าคือพี่เบิ้มเล่นจัดการไอ้หัวโล้นจนตายกลับบ้านเก่าไปเลยทั้งคู่เครียดมากเพราะไม่เคยฆ่าใครตายมาก่อนแต่ก็ต้องปล่อยเลยตามเลยและเอาศพพี่หัวโล้นห่อถุงดำไปทิ้งถังขยะเช้าวันต่อมาอาม่าก็ไปทำกิจวัตรประจำวันตามปกตินั่นก็คือการออกกำลังกายโยคะใต้น้ำอบ steam แต่สิ่งที่ต่างไปจากเดิมก็คือตอนนั้นอาม่าได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะรู้เรื่องของอาม่าเธอบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ตายไปนั้นเป็นพนักงานบัญชีของเธอแล้วจู่ๆอาม่าก็ล่องลอยเหมือนโดนฤทธิ์ยาอะไรบางอย่างพออาม่าฟื้นคืนสติได้อาม่าก็รีบวิ่งหนีออกมาแต่ก็ดันไปเจอกับบอดี้การ์ดร่างใหญ่คนหนึ่งซึ่งดูแล้วเหมือนจะต้องการอะไรบางอย่างจากเธออาม่าจึงพยายามวิ่งหนีไปหลบอยู่ใต้ตู้เก็บของแล้วก็แอบหนีออกมาแต่ก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้เพราะดันไปเจอกับพวกพี่โหดที่ตามแกมาอาม่าก็เลยต้องหนีหนีหนีแล้วก็หนีโป๊ะเชไปเจอกับบอดี้การ์ดคนนั้นอีกครั้งก็เลยชวนกันหนีมาที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งซึ่งจังหวะที่อาม่ากำลังหลบอยู่ที่หลังร้านก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเมื่อเสียงปืนเงียบลงอาม่าออกมาดูก็ปรากฏว่าพี่บอดี้การ์ดนั้นกลับบ้านเก่าสีมองเท่งไปซะแล้วส่วนแก๊งไอพี่โล้นตอนนี้เหลือพี่โล้นคนเดียวก็กำลังกระดึบกระดึบหนีขณะที่อาม่าก็โดนลูกหลงกับเขาไปหนึ่งนัดฉากตัดกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ของอาม่าอีกครั้งอาม่าเลือกที่จะไม่ไปโรงพยาบาลและกลับมาทำแผลเองจังหวะนั้นเธอนั่งสูบบุหรี่อยู่ก็เห็นกระดาษอะไรบางอย่างที่ห้อยอยู่มันคือคำขู่ของแก๊งเจ้าของเงินที่จับตัวหลานชายของเธอไป และบอกให้อาม่าเอาเงินที่เอาไปมาแลกกับชีวิตหลานชาย อาม่าจึงตัดสินใจเอาเงินที่เก็บไว้ในกระสอบข้าวสารออกมา เพื่อจะนำไปแลกกับชีวิตของหลานชายที่รัก จังหวะเดียวกันนั้นพี่เบิ้มแกก็กลับมาพอดี และเห็นแล้วว่าสรุปแล้วอาม่าก็คือคนที่ขโมยเงินไป พี่เบิ้มโมโหมากต่อว่าอาม่าเป็นการใหญ่จากนั้นเขาก็เดินออกไป มาถึงตอนนี้อาม่าไม่มีทางเลือกนอกจากหอบเงินใส่กระเป๋าไปตามที่สถานที่นัดพบ เมื่อไปถึงที่ก็เจอกับพี่หน้าโหดพร้อมกับสมุนที่จับตัวหลานชายของเธอไว้ อาม่าโยนกระเป๋าเงินให้พวกมันแต่พอมันเปิดดูก็พบกับเศษกระดาษล้วนๆ ซึ่งอาม่าก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เอาเงินไปจะทำอะไรเธอก็ยอม ในจังหวะที่กำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น ก็มีพวกของหญิงสาวที่เคยเจอในห้อง stream เข้ามาช่วยเอาไว้ และพี่เบิ้มก็พาอาม่าที่โดนลูกหลงหนีออกไป ซึ่งตอนนั้นอาม่าเหมือนคนกำลังจะตายและก็ได้สั่งเสียอะไรไว้ไว้มากมาย ภาพตัดมาอีกทีก็จะเห็นอาม่ากำลังนั่งอยู่ในรถของลูกชาย เพื่อเดินทางไปที่บ้านของลูกชายอีกครั้ง เพราะวันนี้มีงานวันเกิดของเดวิดหลานชายคนที่เคยโดนจับตัวไป ซึ่งเดวิดก็ยังกลัวเรื่องที่เกิดขึ้นและไม่ยอมคุยกับอาม่า แต่อาม่าเองก็เข้าใจจึงซื้อของขวัญเป็นผ้าพันคอให้เขา สุดท้ายฉากตัดมาที่ห้องนอนของอาม่า ซึ่งลูกชายก็ขอร้องให้อาม่าเลือกอยู่ที่นี่ เพราะเขาอยากให้เธอมาอยู่กับเขาจริง ๆ และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Lucky Grandma เรื่องนี้ความโชคดีของอาม่าอาจไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน แต่เป็นการได้รับความเข้าใจจากครอบครัวและรู้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตนั้นคืออะไร แล้วคุณผู้ชมล่ะครับระหว่างเงินกับครอบครัวนั้นเลือกอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Lucky Grandma ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดสี่ คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่ากันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรหาวมีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสัพเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา